สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูปูนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาระบายสีน้ำให้ชมกันนะคะ เราจะมา ระบายสีน้ำภาพแฟชั่นนะคะ นางแบบนะคะ นอนหลับตาบนโซฟานะคะ นี่นะคะครูปูร่างภาพไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คอนเทนต์ของเราในวันนี้นะคะ นางแบบ นั่งหลับตาบนโซฟานะคะ นั่งนะคะ นั่งพิงนะคะ โซฟานะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีน้ำกันเลยนะคะ ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวครูจะใช้ยางลบดินน้ำมันนะคะ ใช้ยางลบดินน้ำมันซับนะคะ ซับช่วงรอยดินสอให้จางลงหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะได้มาระบายสีน้ำกันนะคะ เป็นภาพหลับตานะคะ คลิปที่แล้วนะคะครูปูก็ได้สอนภาพหลับตาไปแล้วนะคะ ใครเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ลองย้อนไปนะคะ วิธีการวาดภาพหลับตานะคะ แบบนอนอาบแดดนะคะ ส่วนคลิปนี้เราก็มา ระบายสีน้ำกันนะคะ ภาพแฟชั่นนางแบบนั่งหลับตาบนโซฟากันค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาระบายกันเลยนะคะ ครูก็จะใช้สีเนื้อนะคะ ลงสีเนื้อ ผสมสีเหลืองหน่อยนะคะ เราจะมาระบายแบบเปียกบนแห้งนะคะ ครูก็จะกระดาษก็จะแห้งนะคะ ส่วนเราก็ผสมสีนะคะ ระบาย ช่วงไหนเราต้องการเว้นไว้นะคะ เราก็ระบายช่วงเปลือกตานะคะ ครูปูผสมสีเหลืองลงไปนิดนึงนะคะ ในสีเนื้อนะคะ ก็จะได้ใบหน้า ช่วงใบหน้านะคะ ก็ผสมสีเหลืองนี้ เอ่อ สีเนื้อนี่นะคะ กับสีเหลืองนี้นะคะ ผสมเข้าด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นสีเนื้อแบบเข้มข้นเลยนะคะ เราก็ระบายให้ทั่วเลยนะคะ เว้นช่วงสันจมูกไว้ก่อนก็ได้นะคะ ระบายช่วงผิวหน้าของนางแบบก่อนนะคะ จะได้ออกมาอย่างรวดเร็วนะคะ ผสมสีเนื้อกับสีเหลือง แล้วก็ผสมน้ำนะคะ ลงไป เราก็จะได้ผิวผิวเนื้อของนางแบบนะคะ เป็นช่วงคอช่วงที่เราเห็นเป็นสีเนื้อนะคะ ก็ลงไปเลยนะคะ ช่วงแขนนะคะ เป็นออกผิวสีเหลืองนะคะ ผสมสีเหลืองเข้าไปให้เยอะหน่อยก็ได้นะคะ ตรงนี้เราก็ ลากระบายเป็นสีเนื้อนะคะ สีเนื้อของตัวนะคะ แขนนะคะ สีเนื้อของช่วงแขนนะคะ เราก็ระบายให้ทั่ว สีเนื้อผสมสีเหลืองนะคะ ครูก็สีเหลืองทองนะคะ สีเหลืองทอง เราก็ระบายให้ทั่วเลยนะคะ ช่วงแขนนะคะ ช่วงมือด้านนี้ก็โผล่มานิดนึงนะคะ เราก็ระบายช่วงมือไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ช่วงมือช่วงแขน ค่อยมาใส่แสงเงาเพิ่มเติมนะคะ ผสมสีน้ำตาลแดงลงไปหน่อยนะคะ ลงสีน้ำตาลแดง ก็จะได้ สีแสงเงาขึ้นมานะคะ เราก็ลงสีน้ำตาลแดงผสมไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะเราก็ได้ภาพนางแบบแล้วนะคะ ผิวของนางแบบนะคะ ต่อไปเราก็มาใส่สีน้ำตาลแดงนะคะ ลงช่วงสีน้ำตาลแดงกันนะคะ เป็นแสงเงานะคะ แสงเงาสีน้ำตาลแดง เดี๋ยวนะคะครูปูผสมสีแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ลงช่วงที่เป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ เป็นช่วงเปลือกตานะคะ เบ้าตานะคะ คัดเบ้าตาขึ้นมานะคะ ให้ดูมีความนูนออกมาของเปลือกตานะคะ เราก็ลงช่วงโหนกแก้มด้วยนะคะ โหนกแก้ม และก็ช่วงใต้คางนะคะ ส่วนช่วงปากแล้วก็เน้นขึ้นมานะคะ พู่กัน นะคะ ช่วง ช่วงเปลือกตานะคะ เราลงพื้นคิ้วไปก่อนนะคะ ด้วยสีน้ำตาลแดงนะคะ นี่นะคะ เราก็ระบายแสงเงานะคะ ให้ดูแบบเปลือกตานูนขึ้นมานะคะ ตรงนี้เราก็ใส่ช่วงสีน้ำตาลแดงใต้เปลือกตาล่างหน่อยนะคะ ส่วนช่วงแสงเงานะคะ เราก็ค่อยใส่ช่วงจมูกนะคะ ช่วงจมูก เราก็เน้นแสงเงาขึ้นมานะคะ สันจมูกให้เข้มเลยนะคะ ช่วงสันจมูก แล้วก็ปีกจมูกนะคะ เราก็ลงแสงเงานะคะ ช่วงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ขนคิ้วกันนะคะ เรามาใส่ช่วงขนคิ้วกัน ขนคิ้วจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ เราก็จะมาลงสีน้ำตาลเข้มระบายนะคะ เดี๋ยวเราตัดเส้น เอ่อ เอ่อ ลากคิ้วไปก่อนนะคะ ผสมน้ำเยอะเกินไปนะคะ จะรู้สึกว่า ตรงนี้นะคะ เราก็เน้นนะคะ ช่วงคิ้วขึ้นมานะคะ ด้วยสีน้ำตาลนะคะ พู่กันนะคะ ใช้พู่กันเบอร์เล็กนะคะ ตรงนี้เราก็ตัดเส้นโครงคิ้วขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่ช่วงรูจมูกนะคะ ด้วยสีน้ำตาลเข้มไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็ผสมสีดำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อจะตัดช่วงขอบตาบนนะคะ ช่วงที่หลับตานะคะ เน้นให้ เน้นให้เข้มขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะตัดเส้นนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ เน้นกำลังนอนหลับตานะคะ พัก พักสายตาเถอะนะคนดี หลับลงตรงนี้ เออ ร้องเป็นเพลง <laughs> ครูก็ร้องเป็นเพลงเข้ากับเพลง เพลงพอดีเลยนะคะ เวลาเราใช้สายตาเยอะๆ ก็ต้องเตือนสติ อืม ด้วยเพลงนี้นะคะ พักสายตาเถิดนะคนดีนะคะ เราก็เตือนสติตัวเองนะคะ ให้พักสายตานะคะ เพราะว่าเราใช้ดวงตากันหนักมากนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็นอนพักสายตากันก่อนนะคะ อืม นอนหลับตาพักสายตานะคะ มาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการทำคลิปนะคะ วาดรูปนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ได้ช่วงดวงตานะคะ หลับตาแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเน้นช่วงนี้อีกหน่อยนะคะ ด้วยสีน้ำตาลแดงนะคะ เราจะเน้นปลายพู่กัน เดี๋ยวนะคะ ครูจะปลายพู่กันจะรวบชิดติดกันนะคะ เราก็ลงเน้นขึ้นมาเลยนะคะ ช่วงเปลือกตานะคะ ให้ดูเด่นขึ้นมา ตรงนี้ปลายจมูกแล้วก็ใส่แสงเงานะคะ ใส่แสงเงานะคะ ลงสีน้ำตาลแดงนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ จากนั้นเราก็มาตัดเส้นเน้นช่วงคางขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบแสงเงาเข้มหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราซับออกนิดนึงนะคะ แล้วก็มาลงช่วงคอนะคะ ใช้สีแดงนะคะ ลงช่วงปากหน่อยนะคะ นี่นะคะ ช่วงปากนะคะ แล้วก็ตัดเส้นขึ้นมานะคะ นอนหลับตานะคะ พักสายตานะคะ เอาละค่ะ เราก็มาระบายเอ่อผมกันนะคะ ครูก็จะลงลงช่วงผมนะคะ ด้วยสีน้ำตาลนะคะ เอ่อ ลงสีเหลืองก่อนนะคะ ลงสีเหลืองให้ทั่วก่อนนะคะ ช่วงผม นี่นะคะ เราก็ลงช่วงผมนะคะ ให้ทั่วนะคะ นี่นะคะ ลงช่วงผมเลยนะคะ ด้วยสีเหลืองนะคะ ก็นอนหนุนหมอนนะคะ หนุนหมอนนะคะ แล้วก็ลงสีนะคะ ต่อไปเราก็มาระบายเสื้อกันนะคะ เสื้อเป็นสีฟ้านะคะ เราก็มาระบายสีฟ้ากันนะคะ ช่วง ขออภัยนะคะ มีเสียงรถขายของนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาระบายสีนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นสีฟ้านะคะ เป็นสีฟ้านะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เราก็มาใส่ช่วงนี้นะคะ ช่วงเสื้อนะคะ ช่วงเสื้อ อืม เป็นสีฟ้านะคะ สร้อยร้อยลูกปัดนะคะ สร้อยร้อยลูกปัดกันนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ ต่อไปก็เป็นสีม่วงนะคะ เราจะระบายสีม่วงกันนะคะ เป็นเสื้อของเธอนะคะ เสื้อสีม่วงนะคะ ลงสีม่วงเข้มเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ระบายนะคะ สีม่วง เอ่อ นี่เป็นช่วงเงานะคะ ครูปูมอง นี่เป็นช่วงเงานะคะ เงาของแขนนะคะ เดี๋ยวเราลงสีดำทับอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็ลงสีม่วงนะคะ ผสมสีดำลงไปนิดนึงนะคะ จะออกม่วงดำดำนะคะ เป็นกำมะหยี่นะคะ เป็นเสื้อนะคะ แล้วก็มีแรงบันดาลใจนะคะ วันนี้เราใช้สายตามากนะคะ เราก็มาวาดรูปกันนะคะ พักสายตานะคะ นอนหลับตาบนโซฟานะคะ ครูก็มาสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปนะคะ หลังจากที่เราใช้สายตาเป็นระยะเวลานานๆนะคะ เราก็นอนพักสายตาบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มซึมออกมาแล้วนะคะ เราใช้คัตเติ้ลบัดซับออกนะคะ ต่อไปเราก็มาใส่ช่วงสีนะคะ ระบายสีม่วงนะคะ ช่วงคอ คอเสื้อนะคะ ระบายช่วงคอด้านในนะคะ ผสมสีน้ำเงินลงไปหน่อยนึงนะคะ เป็นสีม่วงออกน้ำเงินหน่อยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ ไม่ใช่ สีม่วงนะคะ เราก็ระบายสีไปเลยค่ะ ลงเสื้อนะคะ สีม่วง ระบาย นะคะ อย่างรวดเร็วเลยนะคะ เป็นช่วงเสื้อ นะคะ อ้าว มองเห็นไหมคะ เดี๋ยวนะคะ เราก็มาระบายสีกันนะคะ วันนี้ เป็นภาพสร้างแรงบันดาลใจกันนะคะ พักสายตาเถิดนะคุณดีนะคะ หลับ ลงตรงนี้นะคะ ก็ บนโซฟาที่แสนสบายนะคะ เอาละค่ะ ครูก็ วาดให้ชมกันประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันนะคะ